เมืองเพชรบูรณ์นะคะ ตรง จุดพักรถนะคะ อันนี้คือเรียกว่าดราม่าซ้อนดราม่านะคะ มันซับซ้อนกันหลายชั้นหลายขั้นมาก แต่ว่าเอาต้นเรื่องก่อนก็คือว่ามีกลุ่มน้องๆโคโยตี้เขาไปเต้นกันตรงอยู่ที่จุดพักรถตรงนี้ค่ะ
อื้อฮือ
ก็ว่าวิวหน่อยก็เลยต้องเบลอภาพไว้หน่อยนะคะให้พี่เห็นแต่รองเท้าผ้าใบแทนนะพี่จงลองข้างบนดูแค่นี้ไปก่อนเนาะ
ครับ อืม ที่เหลือก็ใช้จินตนาการ
ก็จินตนาการสำคัญกว่าไม่ใช่ก็ใช้จินตนาการไปก็ให้เห็นแค่นี้พอกางเกงสีแดงๆแบบนี้นะคะคือตอนแรกก่อนคลิปนี้มันถูกโพสต์ไปนะแล้วหลังจากนั้นคลิปก็โดนลบแต่ว่าเพจข่าวท้องถิ่นเพชรบูรณ์เขาก็เอามาโพสต์ใหม่เขาบอกว่าลูกเพจส่งคลิปมานะคะที่จุดพักรถบ้านป่าปู่เมืองเพชรบูรณ์ของกรมทางหลวงสถานที่สาธารณะนะและเห็นบอกว่ามีน้ำท่อมให้บริการด้วยนะทีนี้พอโพสต์นี้แชร์ออกไปคนก็เข้ามาคอมเมนต์หนึ่งในคอมเมนต์ที่มีดราม่าก่อนช็อตแรกก็คือโอ้โห
เออ
อยากโชว์จนลืมไปเลยนะว่ามีพ่อแม่นะก็มีคนไปตอบคอมเมนต์ก็บอกว่าโหป้าถ้าจะพูดถึงพ่อแม่หนูขนาดนี้หนูมาทำงานของหนูหนูไม่ได้ขอเงินใครฟรีๆเราก็มาชี้แจงบอกว่าหนูไปทำงานคนจ้างนัดให้ไปตรงนี้หนูก็ไปตรงนี้ไม่ใช่อยู่ๆจะไปเต้นแบบนี้ก็ขอให้เข้าใจด้วยลักษณะเป็นหนึ่งในโคโยตี้ที่ไปเต้นมาชี้แจงทีนี้
อืม
พอตอบไปแบบนี้เสร็จสับปั๊บปรากฏว่าซ้อนเข้าไปอีกคนจ้างงานมาคอมเมนต์ต่อคนจ้างงานบอกคือจริงที่น้องเขารับงานมาเต้นตามงานแต่ความจริงอีกด้านก็คือว่าติดต่อให้น้องมาเต้นที่งานวันเกิดพิกัดสะยาวแต่มาไม่ตรงเวลามาช้านั่นเองนะคะแล้วก็คุยกันว่าเนี่ยเที่ยงคืนแล้วสะยาวเขาจะงดใช้ดนตรีขอยกเลิกก็แล้วกันเพราะมาสาย
ครับ
โคโยตี้ก็บอกว่าโอ้ยกเลิกไม่ได้เงินมัดจำคืนนะคะก็คุยกันไปคุยกันมาบอกอ่ะงั้นน้องไปอยู่ที่จุดพักรถก็แล้วกันพอให้มาเนี่ยก็จ้างแค่1ชั่วโมงอ่ะโคโยตี้ก็ตกลงเพราะเดินทางมาแล้วนะคะโดยที่ก็บอกว่าไม่ได้มีจุดประสงค์จะให้สถานที่เขาเสื่อมเสียชื่อเสียงข้องใจอะไรก็ทักแชทมาคุยได้อันนี้ในฝั่งของคนจ้างงานเขาก็มาชี้แจงตรงนี้นะคะอ่ะก็ดราม่ากันไปดราม่ากันมาสุดท้าย
ครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสภ.เมืองเพชรบูรณ์เขาบอกว่าเขาลงพื้นที่ไปตรวจสอบความเรียบร้อยแล้วนะทราบว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น2สัปดาห์ก่อนเดี๋ยวจะต้องติดตามสืบสวนหารายละเอียดที่ชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ว่าเรื่องมันเริ่มต้นอย่างไรและ ใครผิดใครถูกค่ะ
อืม